ก็ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับผมนายอาร์ม Wing Game Studio นะครับ ก็วันนี้เราจะมา cast เกม Grid ภาค 2 กันนะฮะ GRID 2 นั่นเองนะครับ Start New Game กันเลยฮะ Auto Save Warning นะฮะ โอเค ทับของเก่าไปเลยฮะ เราจะเริ่มที่ World Series Racing นะครับ Codemasters Present ภูมิใจเสนอ Racing Studio Production เอาละฮะ ตอนนี้เราก็มาที่เมืองเมืองหนึ่งฮะ เมืองที่มีตึกราบ้านช่องเยอะแยะมากมาย ชิคาโกริเวอร์ไซด์ครับผม สนามแรกนะฮะของเราที่จะมาเล่นในวันนี้ก็คือชิคาโกนะครับ แข่งกัน2รอบนะครับ โอเค ตอนนี้รถคันแรกที่เราจะได้ขับก็คือ Mustang
Okay, pal, this is our chance to make a name for ourselves.
ปี 1970 นะครับ
Put on a good show and someone will have to take notice.
สีขาว แถบดำแดงนะฮะ สวยงามฮะ แข่งกัน 6 คนนะฮะ โอ้โห เละฮะ เดี๋ยวขอปรับปรุงแป๊บหนึ่งฮะ เอาที่เราถนัดนะฮะ นี่เลยฮะ สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะฮะ เกมนี้สามารถย้อนเวลาได้ ซึ่งถือว่าเป็นจุดเด่นของเกมนี้ฮะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะฮะ หลังจากที่ผมชนเละไปละ นี่เลยฮะ
That's okay. There's a lot that can go wrong on a race day.
Flashback ฮะ
Let's see how that could have gone. Just select the point in the replay that you want to resume from and hit flashback.
สามารถย้อน เวลา กลับไปในจุด ที่เราต้องการ ได้ในช่วงหนึ่งนะฮะ โอเค พอถึงช่วงหนึ่งเราก็กดปุ่มเดิมฮะ เราก็จะกลับมาเหมือนเดิม โอเค ย้อนมาบางครั้งมันก็แบบนี้แหละฮะ เละกว่าเดิมก็ มีฮะ
You need to move up the ranks, find a rhythm on the corners. There's been a spin out ahead of you. Nearly got him. Come on, take the position.
โอเค ตอนนี้ผมไล่มาเป็น อันดับ ที่ 3 แล้วฮะ
Great, let's try for the top three.
มาดูกันฮะว่าสนามแรกจะเป็นยังไง เราสามารถใช้ flashback ได้จำกัดนะฮะ
Next time you take that corner, try scrubbing off a bit of speed.
จะ มีจำนวนอยู่ ท
You might get a faster exit.
ี่ ข้าง map นะครับ ซ้ายมือตอนนี้ก็เหลือ 4 ครั้งครับผม
Third, going into the final lap.
อันนี้ผมลืมเบรกนะ เอา flashback กลับมาเบรกนะครับผม โอ เคชนกันละเนระนาดเลยเว้ย
Not all corners are going to be fast. Control your entry and get a fast exit.
กลับมาอยู่อันดับ 3 เหมือนเดิม
Don't let him hold on to second.
ครับผม แสงเงาและภาพภาคนี้นะฮะ ค่อนข้างทำออกมาได้สวยงามมากฮะ นี่ผมจัดแบบปรับเต็มเลยนะฮะ ทุกอย่างฟูล หมดนะฮะ ultra
People are going crazy for this race. Keep it going.
โอเคฮะ แบบนี้เราจะแพ้นะฮะ เราก็เหมือนจะโกงฮะ flashback กลับมานิดหนึ่งนะครับ เราก็จะได้ฟึบยังอยู่ในอันดับหนึ่งฮะ เข้าสู่โค้งสุดท้ายนะครับ ก่อนเข้าเส้นชัย ตามคาดครับ เรามี flashback ช่วยทำให้เราสามารถชนะได้ไม่ยาก
That was amazing.
แต่สภาพรถนะฮะ
The buzz here is incredible, man.
เละ เลยทีเดียว
I couldn't keep track of the amount of camera phones focused on you. That performance is going to get us noticed. Just you wait and see.
เยี่ยมฮะ เราสามารถเก็บชัยชนะได้นะครับผม นี่ฮะ
Patrick Callahan here.
หลังจากที่แข่ง ที่ชิคาโก
I see you've been making waves across the racing community with your videos.
ไปเราก็ ดัง เลยฮะ
You've already gained quite a following.
Pro Racing School มีคนกดไล
I've been searching for a driver on the rise to help me take a plan of mine to the next level.
ค์ เยอะแยะมากมาย แล้วก็ search นะครับ ใน YouTube
I have an opportunity for you, if you're interested,
ทำให้เรามีชื่อเสียงขึ้นมาใน
to help me create the most comprehensive racing series in the world.
ทันที
No need to decide right away.
ถ้าไม่ใช้ flashback ก็น่าจะได้ที่ 6 ครับ
I've set you up with a track day at Indianapolis Speedway.
ตาม สภาพ นะฮะ
Enjoy it. Practice and consider my offer.
ตอนนี้ผมใช้คีย์บอร์ดในการ ควบคุมนะไม่ได้ใช้จอยสติ๊กนะครับ
I'll be in touch in a few days.
หลังจากที่เราชนะในชิคาโกมาแล้วนะฮะ เราก็มาที่
I told you that last race would spark some interest.
อินเดียนาโป ลิสฮะเป็นสนาม Racing car นะครับ Infield
You heard of Patrick Callahan? Well, he's the reason we're here today. He's got some big idea to set up a new world racing series that's going to take the world by storm, in his words.
นะฮะ คล้ายๆเป็นการ แข่ง เดี่ยวนะครับ เพื่อทำดู
So today is a no-pressure tryout.
เวลา
Let's show him what you can do.
ที่เร็ว ที่สุดของเรานะฮะ
Take some time to learn the track today before you go full throttle.
น่าจะ เพื่อจัดอันดับ อะไรพวกนี้นะครับผม
Okay, after this sweeping left embankment, you got a real nasty left-hander. Get over to the right. Look out for the brake marker boards. They will help you judge when to start slowing down.
โอเคฮะตอน นี้ก็แข่งเดี่ยวฮะ ไม่ต้องพะวงว่าจะไปชนกับใคร นอกจากขอบ
Scrub off some speed and look for those markers or you'll overshoot the turn.
สนามนะฮะ ต้องระวังพวกโค้งหักศอกพวกนี้เลย
Nicely done.
จะ ทำให้เราหมุนเคว้งแบบนี้ได้นะฮะ
You judged your braking point well.
ทำให้เสียเวลา
Okay, let's move on to some drifting.
ไปหลาย วิเหมือนกันนะครับ
Get some speed up, tap the brake, and steer hard into the next turn. Continue to turn and the back end will begin to slide out. You'll need to get back on the gas to carry the...
โอเคฮะ แบบนี้เราสามารถใช้ flashback กลับมาได้นะฮะ ถ้าดูว่ามันแย่มากๆเนี่ย flashback กลับไปเลยฮะ ไม่ต้องเสียดายนะครับ โอเคฮะ พวกทางโค้งนี่ต้อง
Get ready. Next corner, let's see a drift.
ระวังฮะต้องดูแมปด้วยนะฮะ แบบนี้ flashback ไปเลยฮะ โอเค
Well, keep an eye on your speed, and don't leave it too late to turn in.
พวกโค้งหัก ศอกนี้น่ากลัวนะฮะ อันตราย ทำให้เราเสียเวลาไปเยอะมากฮะ คาดว่าน่าจะถูกใจ
The next turns after the bridge are a little tighter. Don't be afraid to come off the gas a little if you need to.
สาวก เกม ขับรถหลายๆคนนะฮะ หรือว่าใครที่ไม่ได้เล่นเกมนาน เกมแนวนี้นานแล้วเหมือนผมนะฮะ ก็อาจจะตัดสินใจกลับมาเล่นอีกครั้ง เพราะภาพเนี่ยรู้สึกว่าพัฒนาไปเยอะมากนะครับ แสงสีสวยมากฮะ หมอกควันหรือว่าภูมิทัศน์รอบข้างเนี่ยทำได้แบบ สุดยอดจริงๆ
All right, full throttle now, coming onto the final straight.
สมจริงมากยิ่งขึ้นฮะ อันนี้เราสามารถปรับภาพได้นะ มุมมองของคนขับนะครับ ก็แล้วแต่คนถนัดฮะ บางคนก็ชอบแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ หรือแบบนี้นะฮะ
Hey, that was seriously impressive.
โอเคฮะเรียบร้อย
No doubt you'll be hearing from Patrick after that.
ครับ end session ได้แล้วครับตอน นี้
If you want to go back to your garage,
เราก็จบนะฮะ confirm
I've been keeping my eye on the racing scene for a while now, and your performance in Chicago is the reason why you had a drive around the Indianapolis Speedway.
โอเคตอนนี้เราก็ มาดูฮะ อันดับ หนึ่งฮะ
Now I have something to offer. My dream is to create a world series of racing.
เราก็จะได
Imagine the high-speed racers from the U.S.,
้ ห้องช่าง เครื่องเ ก่าๆมา
the technical guys from Europe, and the drift kings of Asia,
ห้ องหนึ่งนะฮะ อาจจะเป็นบ้านหรือว่า ที่ไหนสักที่หนึ่ง
all in one competition to determine the world's greatest driver. But first, we need a spark. We need a star.
เป็นโรง เก็บรถนะฮะ
And that's where you come in. To get our name out there, I've set you up with some of the USA's elite racing clubs. Once we get the U.S.
งดงาม ฮะ Mustang 1970
clubs on board, sign some of their drivers, get their fans, then we can start hosting our own events.
เชลบี้
I just need some details. Then I'll get my people to draw up some contracts.
โอเคฮะนั่นถือเป็นการเริ่มต้นนะครับผมยัง
I've got a good feeling about this.
ไงเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปใน
Let's make this happen.
part ที่2นะฮะเราจะมาดูว่าหลังจากนี้จะทำอะไรได้บ้างนะครับหลังจากที่แข่งชนะที่ ชิคาโกนะฮะแล้วก็ไป จับเวลาเพื่อหาเวลาที่ดีที่สุด ในรอบนั้นของเรานะครับ โอเคครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผมเจอกันคลิปหน้า part 2ครับ